สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาทำ Deckprofile มุราคุโมะที่เสริมของเสริมมาจากชุด V B T ศูนย์สี่ นั่นเองนะครับนะ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าจริงๆเนี่ยชุดนี้ผมถือไว้สอง clan ก็คือตัวของ Shadow Paladin กับ Murakumo เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอีกสาม clan ที่เป็น Pale Moon Dairegula แล้วก็ Link Joker เนี่ยผมไม่ได้ถือ คือตอนนี้ผมไม่มีอะไรสาม deck นั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้คาดว่า deck ที่จะได้ทำ Deckprofile เนี่ยจะมีทั้งหมดสอง deck ตอนนี้ ส่วนอีกสาม deck ที่เหลือที่ว่าไปเมื่อกี้ต้องดูอีกทีนะครับว่าผมจะได้ deck มาทำไหม แต่ว่าอาจจะไม่ได้ทำนะครับนะในชุดนี้นั่นเองนะ ชุด V B T ศูนย์สี่ น่าจะมีแค่สองคลิปนั่นเองนะครับ ก็คือตัวของ Shadow กับ Murakumo เนาะ อันนี้ก็ต้องแจ้งไว้ก่อนนะสำหรับใครที่รอ clan ที่เหลืออยู่นะครับ ก็ต้องแจ้งไว้ก่อนว่าผมไม่ได้เล่นนั่นแหละ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า Deckprofile มุราคุโมะชุดนี้จะเสริมอะไรมาใหม่บ้าง แล้วก็การเล่นจะเป็นอย่างไรบ้างนั่นเองนะครับ ก็ไปรอดูกันได้เลยครับ เกียร์สามใบแรกนะครับที่เราจะใส่สำหรับตัว deck มุราคุโมะเนาะก็จะเป็นตัวของใบนี้ซันบาคุแน่นอนนะครับแน่นอนว่าตัว deck มันเป็นสายซันบาคุใบนี้จะเป็นเกียร์สามใบหลักที่เราเอามาใช้เล่นกับ Vanguard นั่นเองนะครับนะซึ่งเขามี skill ที่ค่อนข้างเก่งก็คือในช่อง Vanguard เป็น act นะครับมีเทคเดียวนะ once per turn counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่งจากนั้นเลือกการ์ดหนึ่งใบในกองที่มีคำว่าอเลสเตอร์ในชื่อการ์ดเนี่ย call ลงมาได้หนึ่งใบนะครับจากนั้นสับกองเนาะซึ่งการ์ดที่ติดชื่ออเลสเตอร์ในกองเนี่ยจะมีได้สองใบก็คือสองคนนี้ Right Aleister กับ Left Aleister นั่นเองนะครับสองใบนี้จะติดชื่ออเลสเตอร์เนาะซึ่ง call ลงมาจากนั้นซันบาคุจะบวก power ให้ตัวเองนี่ห้าพันแล้วก็ call ลงมาปุ๊บถ้ามันเห็น Life กับ Left อยู่ในสนามตรงไหนก็ได้นะไม่จำเป็นต้องอยู่อยู่ซ้ายหรืออยู่ขวาตามชื่อนะคือมันเป็นแค่ชื่อเฉยแต่ว่าจะอยู่สลับกันอยู่ Accel อยู่ไหนก็ได้แค่มัน detect ว่าในสนามมี unit สองใบนี้อยู่ turn หน้าเนี่ยฝ่ายตรงข้ามเนี่ยไม่สามารถ ride การ์ดเกรดสามทับการ์ดเกรดสามใน ride phase ได้นะครับนะก็จะเป็นเทคที่ไม่ให้คู่แข่งเนี่ยปั๊ม gift ได้นั่นเองนะครับนะโดยการหยุดห้าม ride ใน ride phase นั่นเองนะแต่ว่าใน phase อื่นเช่น Attack Phase หรือ Main Phase ก็ยังทำได้ปกตินะอันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงบางทีไปเจอ Gold Paladin ปุ๊บเขาใช้ skill Counter Blast หนึ่งโดดจำ ride จากมืออันนี้ก็ตัวใครตัวมันนะครับนะเพราะว่าอันนี้คือห้าม ride เฉยๆใน ride phase เท่านั้นนะครับนะซึ่ง skill เนี้ยมันจะเอามา combo กับตัว Right Aleister ที่ห้าม van คู่แข่งลุกเนาะมันก็จะกลายเป็นห้ามลุกแล้วก็ห้าม ride ด้วยอันนี้เดี๋ยวผมค่อยอธิบายทีหลังนะครับนะเอาเป็นว่าเกรดสามตัวหลักของเราที่เป็นซันบาคุนะครับมังกรข้างบาลองยุสซันบาคุเนี่ยผมจะใส่ไว้สี่ใบด้วยกันนะครับโอเคตามนี้ แล้วก็เกรดสามใบต่อไปก็จะเป็นราชันมังกรคลั่งประลองยุทธนะครับซันเกคีนั่นเองนะก็คือน่าจะเป็นอีกร่างหนึ่งของซันบาคุป่ะเขาบอกว่าใน turn เราในช่อง Vanguard ถ้าเรามีตัวของเลฟเลสเตอร์อยู่ในแถวหน้าจะบวก ห้าพัน แล้วก็ถ้ามีไลฟ์เลสเตอร์อยู่ในแถวหน้าก็จะบวกหนึ่งคลีเนาะจริงๆแถวหน้าจะเป็น Accel ก็ได้นะเพราะว่า Accel ก็นับเป็นแถวหน้าเหมือนกันนะครับนะซึ่ง skill เนี้ยมันจะติดตลอดเวลานะครับนะถ้ามี Life กับ Left อยู่เขาก็จะยืนสองคีตลอดทั้งเกมหรือว่ายืน หมื่นเจ็ดพัน ตลอดทั้งเกมนะเออ skill นี้ก็เอายืนหานอก turn ได้นิดนึงนะแต่ว่าหลักๆก็สมมุติว่าเป็นซันเกคีปุ๊บส่วนใหญ่เขาก็จะยิงไอ้นี่ทิ้งก่อนนะครับนะเพื่อให้มันไม่ได้บวกพลังแล้วมันตียากนั่นเองนะแล้วก็ทีล่างบอกว่าเมื่อตัวมันตีถ้าใน soul ของมันอ่ะมีตัวของ ซันบาคุนะครับตัวนี้อยู่มันจะตีขอแต่ศูนย์นะฮะก็ค่อนข้างโอเคเหมือนกันนะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่สามารถใช้มาได้แต่ว่าไม่ได้สำคัญมากถ้าสมมติว่าซันเกคิไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไรนะครับเป็นตัวที่เอามาใช้เล่นเฉยๆเพราะว่าบางจังหวะเนี่ยในสนามไม่มีทั้ง ride ทั้ง left อะไรเงี้ยผมก็ไม่รู้ว่าจะ ride ซันเกคิมาทำไมอะไรเงี้ยเนาะเป็นตัวที่สามารถใช้งานได้นะครับนะก็เลยใส่ไว้แค่สองใบนั่นเองตามนี้เนาะแล้วก็เกรดสามสุดเก่งของเราอีกใบหนึ่งนะใบนี้ไม่พูดไม่ได้นะครับก็จะเป็นตัวของชิรายุกิของเรานั่นเองนะครับนะใบนี้ทั้งเก่งแล้วก็ทั้งน่ารักด้วยอ่ะผมใส่มาสอง art จะเป็นตัวของ art ใหม่ art เก่านั่นแหละนะครับนะซึ่งใบนี้ผมใส่ไว้สี่ใบเลยนะครับเป็นเกรดสามเรียกว่าสามัญเลยก็ได้นะฮะสำหรับชุดนี้เธอค่อนข้างเด่นเลยนะครับชื่อเต็มก็คือวายุกลีบบุผาแห่งจินตนาการนะครับชิรายุกิเนาะชื่อโคตรเท่เขาบอกว่า auto เมื่อลง van ลง rear หรือลงการ์ดนะครับสามารถถอด soul สองใบแล้วลบ power ทั้งหมดของแถวหน้าคู่แข่งเนี่ย ห้าพัน ได้แต่ว่าถ้าการลงครั้งนั้นเป็นการลง van หรือลงช่องการ์ดเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นลบหมื่นแทนก็คือเป็นตัวลบพลังนั่นแหละเวลาเราเอาชิรายุกิปามาการ์ดปุ๊บก็สามารถที่จะถอด soul สองใบแล้วลบ power แข่งนอก turn ได้อะไรเงี้ยเขาจะเป็นตัวที่ช่วยลบพลังให้เราการ์ดง่ายขึ้นนั่นแหละนะครับนะยิ่งไปเจอ clan Accel หรือว่า clan ที่มันไม่ได้ตีแรงมากอะลบเอาควาอะไรเงี้ยเอาควาตีไม่เข้าเลยนะฮะเออไปหมดทั้งแถวเลยนะซึ่ง skill เขาลบได้สามตัวนะครับแล้วก็เทคล่าบอกว่าในช่อง vanguard เท่านั้นนะครับเมื่อตีไม่ฮิตสามารถหยิบชิรายุกิจาก drop zone ของเราหยิบขึ้นมือได้เลยนะฮะก็ดีเพราะว่าชิรายุกิเนี่ยพอขึ้นมือปุ๊บ turn หน้าจะเอามา ride ใหม่หรือว่าอาจจะเอามา การ์ดปุ๊บถอด soul แล้วก็ลบพลังก็ได้อย่างนี้เหมือนกันนะครับนะซึ่งเวลาที่เขาลบพลังในช่องการ์ดเนี่ยจะลบได้หมื่นหนึ่งเลยนะก็ถือว่าลบค่อนข้างเยอะนะไม่ได้น่าเกลียดหรือเวลาที่เราเอาชิรายุกิมา ride van เนี่ยเรียกได้ว่าแทบจะเหมือน delete เลยนะครับนะเพราะว่า ride ไปปุ๊บลบหมื่นอะไรเงี้ยเวลาที่ผมมีชิรายุกิสองใบอะไรเงี้ยแล้วผมผมชอบกดแบบว่าแกล้งคนข้ามก็จะแบบว่า ride ปุ๊บถอด soul สองใบแล้วก็ลบแถวหน้าคู่แข่งหมื่นใช่ไหมแล้วก็ลงมาใบที่สองถอด soul อีกสองใบแล้วก็ลบซ้ำอีก ห้าพัน ถ้าวันคู่แข่งยืนหมื่นสามเนี่ยมันจะกลายเป็นลบ สองพัน ใช่ป่ะเวลาเขาการ์ดมันการ์ดยากมากเลยนะเพราะว่าเนี่ยสมมติว่าเราวิ่งอัด van ไปสมมติต่อ boost ได้ แปดพัน ใช่ป่ะจะกลายเป็น สองหมื่น van เขายืนลบ สองพัน ขั้นต่ำถ้าเขาจะการ์ดหนึ่งได้เขาต้องการ์ด สองหมื่นห้าพัน นะครับนะซึ่งเราเป็น clan Accel อ่ะเรามี Accel มา สองสาม ใบอ่ะแล้วแถวหน้าตรงนี้อีกอ่ะรวมกลายเป็นแบบ หกเจ็ด wave อ่ะแล้วก็ลุมตีเขา van เขายืนลบ สองพัน อยู่อย่างนั้นอ่ะลุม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 คือโคตรน่ากลัวนะครับคืออันนี้เป็นอะไรที่แบบโหดร้ายมากนะสำหรับชิรายุกิเนาะผมมองว่าเป็นอะไรที่ดีมากแล้วก็การ์ดใน deck เนี่ยมีตัวที่ช่วย search เธอเนี่ยอยู่บ้างด้วยนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเลยเป็นเกียร์สามที่ผมมองว่าน่าใส่มากนะแล้วก็สามารถนำมาเล่นกับซันบาคู deck นี้ได้เกียร์สามก็จะใส่ทั้งหมดสิบใบนะครับโอเคต่อมาจะเป็นอเลสเตอร์นะฮะของซันบาคูแล้วโอเคผมจะเอามาทีเดียวกันสองใบเลยแล้วกันนะครับจะใส่อย่างละสี่แน่นอนนะสำหรับอเลสเตอร์เป็นใบที่เก่งมากๆเพราะว่าซันบาคูก็จะเป็นต้องใช้ใช่ไหมแล้วก็ซันเกคีก็ใช้เหมือนกันนะครับนะจริงๆไม่ต้องแคร์เรื่อง position ในการลงนะครับเพราะว่าไม่มีใบไหนที่แคร์ตำแหน่งนะคือจะ call ride ไปฝั่ง left หรือว่าจะ call left ไปฝั่ง right ก็ไม่มีผลนะครับนะไม่เป็นไรเขาบอกว่าเมื่อตีอยู่ถ้ามีอเลสเตอร์ใบอื่นอยู่สามารถถอด soul และบวก ห้าพัน ได้ก็จะเป็นตีปุ๊บสิบสี่ง่ายๆยืน Accel ก็จะเป็นตียี่สิบสี่อะไรเงี้ยแล้วก็ตัวของ ride เนี่ยนะครับเมื่อลงสนามแล้ว van เป็นมังกรข้างประลองยุทธซันบาคุจากนั้นมีใบอื่นที่เป็นอเลสเตอร์อยู่สามารถ counter blast สองและนำมือเสียบ soul หนึ่งใบจากนั้น turn หน้า van คู่แข่งจะไม่สามารถ stand ใน stand phase ถัดไปได้นั่นเองนะครับนะก็จะเป็น คล้ายๆ paralyze van เขาทีหนึ่งนั่นแหละนะฮะซึ่งโดยปกติแล้วมันจะยืนคู่กันเพราะอย่างที่บอกว่าเวลาที่ซันบาคุเห็นสองใบนี้ยืนด้วยกัน turn หน้าคู่แข่งจะห้าม ride เกรดสามทับเกรดสามเนี่ยใน ride phase ด้วยนั่นเองนะกลายเป็นว่า turn หน้าเขาจะไม่ได้ gift แล้วก็ไม่ได้มือในการ drive check ด้วยอีกอย่างก็คือ van เขาจะไม่ได้ตีด้วยเนาะบาง deck ที่พึ่ง van มากๆเนี่ยก็จะสู้ค่อนข้างยากนั่นเองประมาณนี้โดยปกติแล้วใช่ไหมเวลาเราเล่นเนี่ยเราก็จะมีซันบาคุยืนอย่างนี้ถูกปะแล้วก็เราจะมีส่วนใหญ่จะเป็นเลฟยืนอยู่ตรงไหนก็ได้นะครับนะพอกดเทคซันบาคุปุ๊บโดด ride ลงมาท่านี้ต้องมีสาม dam นะครับโดด ride ลงมาปุ๊บซันบาคุดีเทคก่อนมีสองใบนี้ปุ๊บ van คู่แข่งห้าม ride และ turn หน้าจากนั้นเทคคนนี้ต่อเขาจะวัดสองมือเสียบ soul แล้วก็ van คู่แข่งห้ามลุกใน turn หน้านั่นเองประมาณนี้สำหรับท่าซันบาคุเนาะง่ายๆไม่มีอะไรนะครับแล้วก็จะเป็นเกรดสองอีกใบหนึ่งที่ผมมองว่าเก่งมากๆนะสำหรับชุดนี้ก็คือเจ้าตัวของใบนี้เลยนะครับนะนินจาปีศาจโจโคสึเกิลนั่นเองนะใบนี้ผมชอบมากเขาบอกว่าในช่อง rear guard นะครับเมื่อโจมตีไม่ฮิตนะฮะเปิดดู top เจ็ดใบจากนั้นหยิบชิรายุกิไม่เกินสองใบขึ้นมาได้ใบหนึ่งขึ้นมืออีกใบทิ้งนะครับแต่ว่าถ้าหยิบเจอใบเดียวก็ขึ้นมือก่อนแล้วก็ถ้าหยิบไม่เจอเลยจะได้ soul charge หนึ่งฟรีๆกลายเป็นว่าถึงยังไงมันก็จะคุ้มเสมอนะครับเปิดไม่เจอก็ได้ soul charge เปิดเจอก็หยิบขึ้นมือสองใบก็ใบหนึ่งขึ้นมือใบหนึ่งทิ้งจากนั้นก็อาจจะเอาเทคชิรายุกิตีไม่ฮิตปุ๊บหยิบชิรายุกิที่ทิ้งไปขึ้นมือหรือว่าเอาเกรดหนึ่งที่มันสามารถหยิบชิรายุกิจาก drop อะยกขึ้นมือก็ได้นะครับเป็นใบที่เก่งมากๆนะฮะก็ผมมองว่าดีมากเพราะว่าชิรายุกิมันกินตั้งสอง soul ถูกปะ deck นี้ก็ไม่ใช่เป็น deck ที่ soul หนาเพราะฉะนั้นเนี่ยใบนี้ช่วย soul blast ได้ก็จะเป็นใบที่เก่งมากอีกอย่างก็คือมันขอตีไม่ฮิตมันของ่ายมากสมมติว่าขอ ห้าพันอะการ์ดไหมมันแค่ ห้าพัน เองอะแลกกับหนึ่ง dam โดยส่วนใหญ่เขาก็จะการ์ดถูกไหมครับพอการ์ดปุ๊บเด็กก็ติดแล้วก็คือเปิดเจ็ดได้เลยนะครับนะก็จะได้หาของฟรีอะไรอย่างเงี้ยเนาะหยิบชิรายุกิได้นะครับเอามาช่วยกันหรือเอามาช่วย ride van ก็ได้หรือว่าถึงเปิดไม่เจอก็ได้ soul charge ฟรีอะไรเงี้ยเผลอๆยัด soul เจอซันบาคุปุ๊บซันเกคิดีเทคเลยอะไรเงี้ยเนาะแต่ว่าหลักๆก็คือ skill เขาค่อนข้างดีเพราะว่ามันง่ายแล้วมันก็คุ้มมากนะครับนะอีกอย่างก็คือสมมติว่า van เขายืนหมื่นหรือยืนอะไรก็ตามคือสมมติ van เขาเป็น clan force อ่าเป็นเกียร์สองก็ได้ยืนหมื่นใช่ปะเราตีไป เก้าพันปุ๊บยังไงมันการันตีไม่ฮิตเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงก็การันตีกดเทคได้ด้วยนะเออเป็นใบที่แบบกวนเหมือนกันนะครับใบนี้ผมก็ใส่ไปสี่ใบนั่นเองนะเป็นใบที่ดีมากแล้วก็เป็นเกรดหนึ่งอีกใบหนึ่งที่ให้ในชุดใหม่นะครับนะก็จะเป็นตัวของนินจาปีศาจเรนนี่มาดามนั่นเองใบนี้ก็ดีเขาบอกว่าเมื่อเห็น unit เราตีไม่ hit เสียบ soul จากนั้นหยิบชิรายุกิจาก drop zone ไม่เกินหนึ่งใบขึ้นมือได้นั่นเองนะครับใบนี้ก็ง่ายๆซึ่งไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันช่วยโมชิรายุกิลง drop ได้ใช่ไหมแล้วทีเนี้ยเรามีเรนนี่มาดามปุ๊บเห็นการ์ดตีไม่ฮิตใช่ปะเราก็เสียบเข้า soul ปุ๊บแล้วหยิบชิรายุกิที่เพิ่งโมไปหยิบขึ้นมือได้เลยก็คือเวลาเล่นจริงๆจะเอาต่อกันก็ได้อย่างนี้ พอตีไปปุ๊บตีไม่ฮิตอันนี้เปิดก่อนแล้วโมชิรายุกิทิ้งจากนั้นคนนี้ก็จะเห็นอันนี้ตีไม่ฮิตก็เสียบเข้า soul แล้วก็หยิบชิรายุกิที่เพิ่งโมทิ้งไปหยิบขึ้นมือได้อะไรประมาณนี้ต่อมาก็จะเป็นตัวของใบนี้ครับสำหรับหนูนะฮะเขาบอกว่า act ในช่วง rear guard ถ้าไม่มีตัวมันใบอื่นในสนามสามารถ counter blast หนึ่งแล้วก็แยกร่างตัวมันจากกองลงมาได้จากนั้นการ์ดที่ลงมาจะลบ สี่พัน นะครับเกินใบที่ช่วยเรียกเพื่อนฟรีได้เนาะผมมองว่าค่อนข้างโอเคก็เลยใส่มาสี่ใบนะครับแล้วก็จะเป็นใบนี้ครับสำหรับมังกรนินจามาสึสไนนั่นเองเขาบอกว่า เห็นเพื่อนลงมาจากกองใน turn นี้นะครับจะบวก ห้าพัน นั่นเองเป็น continue เนาะก็ง่ายๆตี หมื่นสองพัน ได้นั่นเองหรือเอาไปต่อตูด หมื่นสองพัน ก็ได้ต่อมาเป็นเกียร์ศูนย์แล้วนะครับตัวเริ่มเราแน่นอนว่าเป็นตัวเริ่มไร้จั่วครับไม่มีอะไรนะมันตรงนี้ข้ามไปนะเราก็จะเป็น trigger ครับ trigger deck นี้ผมจะใส่เป็นคีหกนะครับอันนี้จากที่ test มาผมมองว่าค่อนข้างโอเคเลยนะครับสำหรับคีหกดอสี่เนาะรู้สึกว่ามันเล่นง่ายแล้วก็เก่งมากแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นฮิวสี่ใบประมาณนี้นั่นเองนะครับนะ โอเค แล้วก็จะเป็น Imaginary Gift ที่เป็น Accel นั่นแหละใส่มาก็ประมาณสิบใบก็ได้ครับสำหรับ deck นี้เนาะก็หมดไปแล้วนะฮะสำหรับตัว deck list นะฮะไปอย่างรวดเร็วเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูแนวทางการเล่นเล็กๆน้อยๆกันต่อเลยนะครับ ในช่วงที่เราเป็นเกียรติสองเนี่ยเราสามารถที่จะเอาตัวของจอโคสึเกิลเนี่ยลงมาแห่ได้ถ้ามือมันขึ้นนะใบนี้จะเป็นใบที่ช่วยตีได้ดีมากเพราะว่าหลักๆอ่ะบางทีมันต้องให้ฝั่งตรงข้ามตัดสินใจว่าจะเสียมือการ์ดแล้วให้เราเปิดหาของฟรีไหมหรือไม่อยากให้เราเปิดของฟรีเขาก็ต้องปล่อยอะไรเงี้ยเป็นตัวที่ทำ dam ได้ต้นเกมอะไรเงี้ยเนาะจากนั้นเราอาจจะมีมิลเลนแรดก็ได้นะครับลงมาอย่างนี้ก็ได้นะสมมติว่าบอร์ดฟูๆหน่อยนะผมมีด้วย อ่ะลงมาตีฝั่งนี้จากนั้นมีเล่นแรดกด counter blast หนึ่งแล้วผมก็แยกร่างมิลเลนแรดออกมานะครับนะจริงๆผมจะลง ไว้นี่ก็ได้หลัง van ก็ได้นะ แล้วก็อีกใบผมจะวางไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับหรือตรงนี้ก็ได้แล้วแต่แล้วกันว่าตอนนั้นเป็นยังไงนั่นเองเจอกับแคนฟอสหรือเปล่าอะไรเงี้ยอ่ะสมมติผมวางไว้ฝั่งนี้ทีเนี้ยตัวนี้จะลบ สี่พัน นะครับกลายเป็นตัวนี้ สี่พัน นั่นเองนะไอ้ใบเนี้ยเห็นเพื่อนลงมาจากกองปุ๊บจะบวก ห้าพัน แล้วทีนี้เราก็แห่ตีต้นเกมได้เลยคือจริงๆในเนี้ยถ้าสมมติว่าของขึ้นต้นเกมสามารถแห่ตีได้แต่ว่าถ้าของมันยังไม่ได้พร้อมมากอ่าไม่ต้องแห่ตีก็ไม่เป็นไรนะครับเก็บของไว้เล่นช่วง ride เกรดสามก็โอเคเหมือนกันอันนี้ก็ตีครับสิบเจ็ดนะฮะตีใส่ vanguard เขาเนาะแล้วก็จะได้ trigger ได้อะไรก็ว่าไปนะครับอันนี้ก็เป็นสิบสองส่วนนี้ก็เพียสุดท้ายนะครับอือฮึเป็นสิบสามนั่นเองเพราะใบนี้มันลบ สี่พัน ไปเนาะตีฮิตก็ได้ dam ตีไม่ฮิตก็ได้เปิดฟรีสมมติเปิดเจ็ดเจอชิรายุกิสองใบใบหนึ่งก็หยิบขึ้นมืออีกใบก็โม่ทิ้งนะครับนะหรือว่าถ้าไม่เจอเลยเราก็ได้ soul charge หนึ่งประมาณนี้แค่นั้นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของเกรดสามแน่นอนว่าเกรดสามที่ดีที่สุดในการ ride แรกก็จะเป็นซันบาคูเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับนะเราก็ ride ไปเลยนะจากนั้นเราก็ Accel มาวางผมไม่ได้หยิบ Accel มาโทษทีเอาเป็นว่ามันมี Accel ตรงนี้แล้วกันหนึ่งช่องนะครับหนึ่งช่องเอาผมแทนไว้ ประมาณนี้นะเราก็หาอะไรลงมาก็ได้นะครับบางทีไอ้พวกนี้มันจะโดนเคลียร์เนาะก็ไม่เป็นไรนะครับอืมอันนี้ก็ถอยลงมาก็ได้ประมาณนี้แถวหลังจากนั้นถ้าเรามีสาม dam เราก็สามารถที่จะกดท่าซันบาคูได้นะอย่างที่บอกเลยก็คือเรามีเลฟอยู่ในสนามถูกไหมแล้วเราก็กดซันบาคูเขาหนึ่ง soul หนึ่งปุ๊บเสียไปหนึ่งบาทแล้วนะถอด soul หนึ่งแล้วเราก็ call ride ลงมาเราจะ call Accel ก็ได้แล้วทีนี้มันจะบวก ห้าพัน แล้วก็ turn หน้าผลข้ามห้าม ride สามทับสามแล้วก็ตัวเนี้ยเขาจะบาสสองมือเสียบ soul ปุ๊บเขาก็จะห้ามลุก turn หน้าแต่ท่าเนี้ยคุณจะทำตอนผลข้ามเป็นเกรดสามนะครับเพราะว่าถ้าทำตอนเกรดสองเนี่ยผลข้ามยัง ride ได้ปกติแล้วมันก็จะไม่ค่อยมีผลด้วยเราจะเสีย blast ฟรีนั่นแหละนะครับแล้วก็ดูดีๆด้วยว่าฝั่งตรงข้ามมีการ์ด jump ride ได้หรือเปล่าถ้ามี jump ride ได้อะไรเงี้ยเราคิดว่าเขาทำได้ก็ไม่ต้องกดก็ได้ครับเสีย blast นะฮะแค่นั้นเองนะปกติท่าก็จะประมาณนี้คือหลักๆก็คือเสียสาม blast แล้วก็เสียมือหนึ่งใบนั่นแหละนะครับนะแต่จริงๆมันก็คือแบบเรียกเพื่อนฟรีอยู่แล้วอะไรเงี้ย soul ที่ถอดไปจากซันบาคูมันก็เติมคืนให้นี่อยู่แล้วนั่นแหละประมาณนั้นแค่นั้นเองนะครับนะแต่ว่าโดยปกติแล้วนะถ้าเราไปเล่นกันจริงๆอ่ะเขาจะไม่ค่อยปล่อยให้มุราคุโมะ ได้สาม dam หงายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะเอาเป็นอย่างนั้นแล้วกันนะครับนะก็คือพอ ride van ปุ๊บใช่ป่ะสมมติว่าผมมี dam หงายสักใบสองใบปุ๊บผมก็สามารถ counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่งแล้วเรียกเพื่อนฟรีได้เลยคือซันบาคุเหมือนเอามาเรียกเพื่อนเล่นๆเฉยๆครับสมมติว่าเรา ride ก่อนเนี่ยเราก็ยังไม่ต้องซีเรียสเรื่องห้าม ride ก็ได้ครับแล้วก็แค่ call ลงมาแห่ตีเฉยประมาณนี้อาจจะ call มาฝั่งนี้ก็ได้หรือว่าถ้า vanguard ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นเกรดสามแล้วเราก็สามารถที่จะ set board ให้มีสักตัวหนึ่งก่อนก็ได้แล้วเราค่อยลงอีกตัวหนึ่งลงมาทีเนี้ย van ฝั่งตรงข้ามก็จะห้าม ride ทับแล้วมันก็จะกลายเป็นว่าบล็อกการ ride ทับทีหนึ่งได้ฝั่งตรงข้ามเป็นรอยัลพาลาดินก็จะทำเอ็กคอมเพลไม่ได้หรือว่าฝั่งตรงข้ามก็จะปั๊มกิฟไม่ได้เลยหลักๆอ่ะก็คือจริงๆแล้วอ่ะรูปแบบการเล่นของ deck มันไม่ได้ตายตัวขนาดนั้นนะครับผมคือมันยังสามารถที่จะเล่นได้เรื่อยๆนะคือมีใบไหนก็ลงลงไปตีอ่ะเนี่ยหลักๆบอร์ดที่ผมจะเล่นจะประมาณนี้แล้วผมก็จะตีไปเลนนี้เป็นยี่สิบ ยี่สิบเป็นยี่สิบห้าถูกไหมแล้วก็เอาเลนนี้ตีต่อก็ได้สิบเก้านะครับอันนี้คือเราจะไม่นับเรื่องคีย์เรื่อง front อะไรนะจากนั้นอาจจะเอานี่ตีต่อหรือว่าหมอนี่ก็ได้อ่ะนี่ตี สิบเจ็ดดูว่า soul เหลือไหมจริงๆผมมองว่าควรจะเหลือ soul สักสองใบเราจะใช้ชิรายุกิในการเอามากันอะไรเงี้ยมันจะใช้ได้เนาะก็คือตอนนี้ผมมี soul สามใบเอาผมถอดได้ใบหนึ่งผมก็ถอดไปเลยบวกห้าพันมันก็จะกลายเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ด ยี่สิบสองนั่นเองประมาณนี้แล้วก็หมอเนี่ยก็ตี wave สุดท้ายอันนี้สิบสอง ยี่สิบเอ็ดนะครับนะ hit ไม่ hit ก็ได้ผลประโยชน์โอเคปะ hit ก็ได้ dam ไม่ hit ก็ได้เปิดโอเคประมาณนี้แค่นี้สมมติว่าไม่ฮิตอ่ะเสียบโชว์ ฟืบได้ soul คืนประมาณนี้ turn ฝั่งตรงข้ามสมมุติว่าเรามีชิรายุกิในมือแล้วก็มากันได้ soul ออกสองใบ เพื่อลบ power แถวหน้าเขาสามใบหมื่นหนึ่งอะไรเงี้ยเนาะก็จะกันง่ายขึ้นบาง wave ก็ตีไม่เข้าเลยนะอ่ะกลับมาที่ turn ของเราอีกรอบหนึ่งนะครับนะสมมุติว่าเรามีซันเกคินะครับในมือเราก็สามารถที่จะเอามา ride ได้เนาะมันก็จะกลายเป็นวันนี้ตูมลงมาใช่ไหมเราก็จะได้หนึ่ง Accel แทนเหมือนเดิมแต่ว่าเวลา ride เซนเกคิต้องดูในบอร์ดดีๆนะครับว่าเรามี ride กับ left เนาะจริงๆถ้ามันมีสองใบนี้อยู่ในสนามเนี่ยก็แนะนำให้ ride ไปเลยแต่ว่าถ้ามันมีสักใบเลยผมก็ยังไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ซันบาคูเนี่ยมันสามารถเรียกเพื่อนฟรีได้อย่างน้อยมันเรียกเพื่อนฟรีแล้วก็ห้ามเขา ride ทับได้ใช่ไหม แต่ว่าไอ้ซันเกคิเนี่ยถ้า ride ลงมาปุ๊บมันเรียกเพื่อนไม่ได้ไงแล้วในกรณีที่ถ้าเราไม่มี ride หรือ left เนี่ยมันก็จะแบบตีขอแต่ศูนย์ธรรมดาธรรมดาซึ่งผมมองว่ามันไม่ได้แรงเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มาดูนะครับว่าในบอร์ดเรามีของไหมอะไรอย่างเงี้ยนะพอมีปุ๊บเราก็ ride ซันเกคิก็ได้นะครับนะโอเคประมาณนี้จากนั้นเราก็ลงไปตีอีกอ่ะมีอะไรก็ลงลงไปครับผมไม่ได้ซีเรียสอะไรมากเนาะสำหรับบอร์ดอ่ะโดยปกติอีกใบที่ผมชอบลงมาใน Accel ก็จะเป็นตัวของเลนนี่มาดามเนาะมาตีได้เลยอันนี้ van เปิดเลยนะครับเป็นยี่สิบ ยี่สิบห้า สองคีย์เนาะแล้วก็ขอแต่ศูนย์นั่นแหละแต่ว่าหลักๆ พี จี มันก็เป็นศูนย์อยู่แล้วมันไม่ค่อยมีอะไรมากนะสำหรับขอแต่ศูนย์ของภาค V เนาะแล้วก็โอเคอยู่นะครับจากนั้นก็ตีต่อ หมื่นเก้า อันนี้ตีต่อโซเท่าไหร่โอเคโซอันนี้ผมยังไม่ถอดแล้วกันนะครับนะเพราะว่าโซมันเหลือแค่สองใบใบเนี้ยสำคัญไม่ควรถอดเพราะไม่งั้นเนี่ยซันเกคีเนี่ยมันจะไม่สามารถที่จะขอแต่ศูนย์ turn หน้าได้นะครับนะส่วนใบนี้ผมก็จะเก็บไว้ก่อนนะครับเพราะว่าอาจจะเอาชิรายุกิเนี่ยมาถอดอีกรอบหนึ่งใน turn คู่แข่งนะครับอันนี้ก็จะตีไปก็จะเป็นตีสิบเจ็ดเฉยๆนั่นแหละอันนี้ก็จะตีมาตูมสิบหกเองไม่ฮิตใช่ไหมไม่ฮิตก็เปิดหาชิรายุกิอีกอ่ะสมมติว่าไม่เจออีกอ่ะเสียบเข้าไป ชืบ แล้วก็เรนี่บาดัมตี wave สุดท้ายนะครับสมมติเขามีห้า dam เนี่ยตีปุ๊บเขาการ์ดอยู่แล้วแหละใช่ไหมนอกนั้นก็ปล่อยตายถูกไหมอ่าสมมติว่าเขามีห้า dam เรนี่บาดัมตีปุ๊บอ่าเขาการ์ดเรนี่บาดัมเห็นตัวเองครับที่ตีไม่ฮิตนะฮะมันก็เอาเสียบ soul เขาเลยแล้วก็หยิบชิรายุกิจาก drop ขึ้นมือได้ฟรีๆง่ายๆแค่นั้นเองนะครับนะอ่าสมมติว่าฝั่งตรงข้ามหนักหน่วงมากตีมันหนักหน่วงมากเหมือนเดิมนะครับชิรายุกิมาการ์ดปุ๊บถอด soul สองใบก็ได้นะครับหรือว่าหวงครับไม่อยากใช้นะไม่เป็นไรนะครับเล่นต่ออย่างนี้ก็ได้นะสมมติว่าเรากันได้นะถ้าไม่มีปัญหาอะไรมากนะครับไม่จำเป็นต้องลดพลังเราก็ไม่ต้องใช้ก็ได้แล้วก็ turn หน้าสมมติผมอยากเล่นอีกผมเล่นชิรายุกิไปเลยอย่างที่บอกเนาะ ride ปุ๊บผมได้หนึ่ง Accel จะกลายเป็นสาม Accel แล้วชิรายุกิครับลงสนามในช่อง vanguard ครับถอด soul สองใบจากนั้นจะลบ power แถวหน้าคู่แข่งสามใบเนี่ยลบหมื่นหนึ่งนะฮะแล้วสมมติว่าผมมีอีกใบแล้วกันนะครับจริงๆใบเนี้ยแล้วแต่เนาะว่าจะมีก็ได้ไม่มีก็ได้สมมติผมลงอีกใบหนึ่ง soul เหลือด้วยอะถอด soul อีกถ้ามีใบอื่นให้ถอดอย่าเพิ่งถอดซันบาคูนะครับเพราะว่ามันมีผลใน soul เนาะก็เก็บไว้ก่อนนะฮะถอดไปปุ๊บก็ลบไปอีก ห้าพันสาม ใบนะครับนะหลักๆก็คือตอนนี้ vanguard คู่แข่งเนี่ยมันจะลบ สองพัน โดยสมบูรณ์นะครับแล้วทีนี้เราก็อาจจะลงไปอีกก็ได้อะลงไปอีกอะมีอะไรลงไปก็ได้หมดนะครับเนี่ยอันนี้มันก็จะโหดร้ายมากมันเป็น deck ที่เหมือนแบบดีลิเตอร์มี Accel อะ <laughs> ประมาณนั้นเลยอันนี้ตีไป สองหมื่น van ครับ van เขาลบ สองพัน นะ สองหมื่น ตีเสร็จลบ สองพัน นั่นเองซึ่งกันยากมากนะครับแล้วก็ได้ได้อะไรก็นี่นะแล้วอันนี้ก็ตีต่อ สิบหก สิบหก นี่คือขอ สองหมื่น นะครับแล้วก็สิบเจ็ดขออีก สองหมื่น สิบเก้า ขอ สองห้า ยี่สิบสอง ตี vanguard นะครับก็จะขอทั้งหมด สองหมื่นห้าพัน เหมือนกันแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น สิบเก้า ขอ สองหมื่นห้าพัน ตีไม่ฮิตก็เปิดอีกแต่ว่าหลักๆอ่ะคือท่านี้ก็เป็นอีกหนึ่งท่าปิดที่ผมใช้บ่อยเหมือนกันก็คือมันแรงมากมันหลาย wave แล้วมันก็ลบพลังแบบว่าลบ สองพัน อ่ะตีแบบขอทีละ สองสาม หมื่นอะไรเงี้ยมันก็จะแบบโหดร้ายมากก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวของมูราคุโมะชุด วี บี ที ศูนย์ แปด เนาะหลักๆก็คือทำให้ deck มันสมดุลมากขึ้นนั่นแหละเพราะว่ามีเจ้าตัวชิรายุกิเนี่ยมันช่วยในส่วนของการป้องกันนะครับในขารับแล้วก็เอามาเล่นบุกในขารุกได้ด้วยนะฮะในท่าปิดเนาะอย่างที่ทำไปเมื่อกี้นั่นแหละก็คืออย่างที่เห็นกันว่าท่าค่อนข้างรุนแรงมากนะครับโดยเฉพาะท่าลบพลังอะไรเงี้ยก็จะเป็นท่าที่เก่งมากแล้วก็ในส่วนของซันบาคุจริงๆมันก็เก่งมาตั้งแต่แรกแล้วแหละทีเนี้ยมีเจ้าตัวศูนย์สี่ออกมาปุ๊บมีชิรายุกิมาช่วยแล้วก็มีตัวของเนี่ยเจ้าพวกเนี้ยที่ช่วยหยิบชิรายุกิได้เนี่ยมันก็จะทำให้ชิรายุกิเนี่ยมันเล่นง่ายขึ้นนั่นแหละแล้วก็มันทำให้ deck เนี่ยมันมี advantage มากขึ้นเพราะว่ามีทั้งของที่เอาไว้เรียกพวกแห่ตีลบพลังทั้ง turn เราหรือ turn ฝั่งตรงข้ามก็ได้เอามาช่วยได้ทั้งขารุกและขารับแล้วก็ไอ้พวกนี้ที่โคตรกวนบาทาฝั่งตรงข้ามเลยแล้วอย่างก็คือถ้าฝั่งตรงข้ามแห่ตีเรามาเยอะๆโดยที่ไม่กัก dam เราเลยเนี่ยแล้วปล่อยให้เรามีสาม dam หงายเนี่ยเขาก็จะโดน paralyze van อีกถือว่าเป็นอีกหนึ่ง deck ที่ผมมองว่าน่ากลัวมากในตอนนี้นะก็คิดว่าถ้าเล่นดีๆก็น่าจะเก่งมากๆนะครับสำหรับ deck นี้ก็ก็ฝากไว้แล้วกันนะครับสำหรับมุราคุโมะเนาะสำหรับชุด วี บี ที ศูนย์ สี่ นะครับนะก็ deck มันเรียกได้ว่าเล่นสนุกแล้วก็เก่งนะตอนนี้ผมก็มองว่าค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับนะก็โอเคประมาณนี้ครับถ้าชอบก็สามารถกดไลค์กดติดตามไว้ได้นะครับสำหรับคลิปนี้มีแค่นี้เลยครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
どれくらい両手伸ばしてみてももう届かないような世君の泣いてる声がしてるんだよ。いつまでも壊れた感情のまま失った。